สวัสดีสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีมีไข่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมช่องพระเจ้าและอยู่กันในเกม Dead by นะ โอเคครับเรามาต่อจากคลิปที่แล้วครับ perk กับ add-on เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ แล้วก็โมลิแดงครับ เพิ่มเติมแค่เปลี่ยน skin นะ เอา skin แดงมามั่งครับ เป็น skin แพลตินัมนะ ซึ่งชื่ออะไรผมก็ลืมละ โอเคครับ เปิดมาหาเซอร์ก่อนเลย ผมว่าหน้าจอมันหันเร็วๆนะ skin เนี้ย โอ้เดินติด เอ้าทำอะไรอยู่จ๊ะ คุณป้าเจนเฮ้ย มีไม้ก็ต้องเปนะ โดนไม้ไปก่อนนะพระเจ้า ขาจะยัดไง แต่ยัดไม่ได้ จะเอ๋อ๋อ เนี่ย โอ้โห หน้าจอแม่งหัน <laughs> มีไม้ก็ต้องเปนะ พระเจ้าไม่โหลดกลรอบสองแล้วนะ มีคนส่องตาเรา ส่องอะไรเราเดวิดคิง ชอบส่องไงเราอะ ไงตายากไหม มีตายากไหม นั่นแหละมีตายากมันก็ต้องใช้นะ ทำท่าจะอุ้มหรือเปล่า คิดว่าไม่เห็นเหรอฮะอ๋อยังไง ยังไง โอเคครับเสียไม้บ้านเล็กไว้ตั้งแต่ต้นเกมถือว่าดีครับ ตั้งไว้ก่อน ทิงเกอร์เลอร์ พี่มันทำงาน ปั่นกันเร็วเกินไปแล้วโอ้โหดูหมุนทีนี่แทบจะหมุน360องศาเลยนะหน้าจอเนี่ย <laughs> เร็วจัด สะบัดสะบัด อ้าวโอ้โหคุณเจนแยกล่างเอายังไง ยังไงงงกับชีวิต เดี๋ยวอุ้มก่อนดีกว่าไม่รีบครับไม่รีบ เดี๋ยวมันจะจบไปเกินไปนะคลิปอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ได้คลิปนะ เดี๋ยวเฟดกลับไปเลย จะเอ๋ อาฮะรักเพื่อนไงอยากจะดึงเพื่อนมากๆเดี๋ยวทืบก่อน ไม่มีทืบแรงด้วยเด็ก กะจะมาไล่สนุกสนุกเลยนะ ไม่ต้องกระดงกระทืบเครื่องฮะ เขาไม่โดดด้วยเดี๋ยวอุ้มก่อนไม่รีบ ส่วนเนี่ย เฟดครับ นี่เขาไม่โดดด้วยนะ จะอยู่บนนั้นจริงๆเดี๋ย อยู่เพลินไงคิดว่าไม่เห็นเหรอฮะ เฮ้ยทิงเกอร์เลอร์ติดครับเฟด เอ้าติดอะไรอะ <laughs> ดึงไม่ออกนะ ทิงเกอร์เลอร์ติดบ้านเล็กแน่เลยปั่นกันไวอยู่นะ เอาอะไรงงอะไรกับชีวิตฮะ <laughs> คุณเจนงงอะไรเนี่ย ไปอุ้มเลย แขวนเสาไว้ก่อน เฟดไปเช็คครับ มีคนมาดึงหรือยัง ไม่มี ทำไมไม่มี บ้านเล็ก ผมบ้านเล็กก็ได้เยอะ ปั่นไวครับแต่ปั่นไม่เสร็จนะ ช่วยกันแล้วครับ เฟด ดักครับ ไม่มี อ่ะฮิวอะไรอยู่แล้วเราอะ ต้องมีคนแถวนี้สิ จริงก็เลิกติดเลย อ่ะจะอุ้มแหมไม่ได้จะเปิดตู้ ไม่มีแทงหลังแบบนี้เรียบร้อย เฟส2สิจ๊ะ มีคนมาช่วยหรือยังเนี่ย ยังไม่มีเลยนะ เพื่อนปล่อยตายแล้วมั่งดูจากทรง <laughs> คุณเจนช่วยกันเนี่ย เขาเดทบอกว่าไม่ช่วยกูสักที โอเคคืนนี้เสร็จเลยนะ อ่าฮะเดวิดคิงแข็งไงเราอะแข็งเครื่องไง ไม่ฮิวอ่ะยังไง อ่ะยังไงเดวิดคิง เดวิดคิงเดวิดคิงไป เราอะ แขวนได้ก่อน เฟดครับ โอเคมีคนช่วยเฮ้ยลอย เสียง อ้าวอยู่ในตู้แหม่ ไอเราก็หาไปเถอะหลงไงเฮ้ยตายยาก ตายยากแล้วก็โดดหน้าต่างแบบนี้มันก็ช้าสิ มูลิเลยมา นี่เฟส2ละ บิงมาข้างหลัง ฟันขา แล้วก็กรีดให้เซอร์ตายเนี่ยตายแล้วนะตอนนี้เซอร์ตายแล้ว <laughs> เหม็นปากตายครับไม่ได้อะไรนะ เฟสเดวิดคิงจะล่วงแล้ว เฮ้ยรอยตีน อยู่กันหมดแบบนี้ อยู่กันเป็นคณะ อ่ะยังไง เปไม้ซ้ายขวาอ่าฮะพี่รู้พี่รู้ และพี่รู้ไงเฟสครับ อ้าวยืนมาย่องมาย่องอะไรแล้วฮะ อย่างนี้ต้องหลอกไฟครับ หลอกยัดเอ้ยกินไม้ไปก่อนนะพระเจ้าหลอกไม่สำเร็จหรอก เชิงพี่หนาพอไงเจนบอก จะมาเล่นเชิงกับพี่เหรอ เสียง หลอก ยังไงคุณเจน เฮ้ยตายยาก ตายยากตัดหน้าแบบนี้ สเต็ปอะไรกันนี่ มุด72เฮ้ยหน้าจอมันหันไว มันตีไม่โดนนะ ควบคุมยากนะ skin เนี้ยผมว่ามันลื่นอ่ะ มันไม่เหมือน skin นักเรียนที่ใช้ตอนแรก เนี่ยผมบอกแล้วมันมีผลอันนี้ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันไวอ่ะหรือว่าผมคิดไปเองผมไม่ได้คิดไปเองแน่ <laughs> โอ้โหแล้วคอเด็ดคนสุดท้ายซะด้วย เอ้ยสายเดียวเจออีกแล้ว จะไปหาจากตรงไหนวะเนี่ย คือว่า แต่โชคดีนะตีนี้ไม่มีกุญแจครับ ไม่มี เสียง ในที่สุด เราก็ได้พบกัน ไม่โดดด้วยนะ ถึงไม่โดดแต่ก็ไม่มองหลัง <laughs> หน้าจอมันสะบัดไม่ค่อยแบบมันลื่นเกินไปอะผมขยับหน่อยนึงมันก็แบบควบคุมยาก ไม่โดดกลับด้วยคิดว่าจะโดดกลับ อ้าวยังไงเฟิงหมินพังไม้อยู่ทำไมไม่ฉีก72ตี72 73จะไปไหนจะน้องคอเด็ด เดี๋ยวจะฟันเธอให้คอเคล็ดหลังหักไปเลย มุดดูผมมุด <laughs> มุดเก่งมุดเก่ง เดี๋ยวไปหาน้องเจนก่อนน้องเจนอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย คานหนีไปไหนละ หาน้องเจนไม่เจอซะแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวนะคอเด็ดลุกขึ้นมาเองโอ้เอาอีกแล้ว ได้วิ่งกันอีกแล้วเรา <laughs> สองคนสุดท้ายนี่ดิ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆไม่ยอมไงเขาแข็งไง รอยเลือด เอ้า รอยเลือดไปไหนวะ ไม่รอยเลือดทางนี้ โอเครอยเท้าทางนี้ครับ วิ่งไปไหนวิ่งทางนู้นเหรอเดี๋ยวดักครับ เอ้าหาย วิ่งขอบแมปเหรอ ไปไหนวะ ไม่เจอครับ ในที่สุด เราก็ได้พบกัน จนกว่าจะเจอเพื่อนจะแห้งตายแล้วนะ เอ้าไม่เข้าไม้ด้วย ขุนหนาเว้ยคนนี้ เฮ้ยตายยาก มีไม้ก็ต้องใช้นะเดี๋ยวมันจะไม่ได้ใช้ละ ไม้เธอให้เธอคนเดียวเลยทั้งแมปเนี่ยเอ้ายังไง <laughs> เขาไม่มองหลังรู้ว่าอะไรวะ <laughs> เขางงกับชีวิตเดี๋ยวหาน้องเจนก่อน นี่ไงน้องเจนไป เจนนี่ยังไม่ได้แขวนเลยผมก็ไม่ได้ดู มา น้องเฟิง เอ้ยน้องคอเด็ด พูดถูกพูดผิดอะ สายเนียนสายเนียนอย่างนี้ต้องสายเนียนต้องถูกทำโทษนะนี่ไงกลิ่นปากหอมสดชื่น บอกแล้วใช้คอเกต โอเค ก็เรียบร้อยครับ โมลิ2นะตาย1น่าจะแขวน2แหละ เดี๋ยวมาดูดวงของน้องเจนเราดีกว่า ยังไงน้องเจน เรียบร้อยดวงหมดนะดวงเราไม่มีไง ดวงเราไม่มีนะเลยหลุดไม่ได้ไง ใช้ดวงกับการสุ่มกาชาไปแล้วดิ <laughs> ไม่มีดวงนะ 4% โอเคก็เรียบร้อยครับก็ตายแขวน2นะโมลี2เฮ้ยปิดหลุมไม่ทันก็ถือว่าค่อนข้าง เล่นยากนิดนึงอ่ะ ผมว่าหน้าคุมหน้าจอเนี่ย skin เนี้ยมันหน้าจอมันลื่นมากเลย ก็เลยไม่ค่อยแบบ สะบัดแบบอะไรไม่ค่อยโดนนะตีว่าวง่ายๆ <laughs> ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นไงบ้างครับชื่นชอบกันหรือเปล่าถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พระเจ้าด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า